เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม ก็จะมาให้แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่16สิงหา2568เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเฮา รัฐบาลไทยหมู่บ้านนี่หมานกันบ่เนาะ หาบนหาล่าง งวดที่แล้ว2บน2ล่างเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่16กับ วันที่16กรกฎาคมพี่น้องเห็นบ่มาเบิ่ง2426เห็นบ่งวดวันที่16กรกฎาคมมาเบิ่งงวดวันที่1สิงหาพี่น้อง มาในบัตรหาบนหาล่างนี่ป่านนี่เห็นบ่ เลขออก2426แล้วจังไดมาออก52นะพี่น้อง โอ้ย52กับ50ไหมพี่น้อง โอ้สังเกตเบิ่งเลขหน้าพี่น้องเบิ่งเลขหน้า525แล้วก็1เลขหน้าแล้วก็142เลขท้ายก็891แล้วก็512มีแต่2เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเนี่ย525ว่าได้ไหม อันนี้ก็512โอ้ย มีแต่5กับ5พี่น้อง กันย้อนนั้นมาบทล่างเบิ่งเนี่ย5250ของเพชรพารวย หลุด2งวดได้พี่น้องจับคู่ตะว่าเลขวิ่งบ่หลุดเด้ เลขวิ่งบ่หลุดดิ งวดวันที่16กรกฎาคมกันเลขวิ่งกับเขาเด้ เลขวิ่งบ่เคยหลุดเฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุดเลขวิ่งหลุดยากพี่น้อง ต้องมีไม้เห็นล่ะ2ตัวนี่ มึง เข้าตัวเน้นพร้อม5กับ6แต่ว่า FC ก็ขีบ่ใครเบิ่งดอกเพราะว่าแอดคลิปเลี้ยวแล้วหลังแล้วเราก็ปล่อยเลยนะ บ่มีกักพี่น้อง สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังดอกเข้าตัวเน้นพร้อม แต่ว่าจับคู่ก็เน้นอยู่ เนี่ยเน้น65เน้น53เลขวัดออก52เนาะพี่น้องแต้มเดียวนึงเนี่ย เน้น53ไหม เลขวัดออก52เนาะพี่น้องเอาแต่ว่าเลขวิ่งนี่ เข้าตัวเน้นเข้าบนล่างนะพี่น้องเด้อสายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังดอกเฮ็ดจังได๋ก็ได้ ถ้าวิ่ง บนก็ได้วิ่งล่างก็ได้ เพราะว่าให้เป็นบนล่าง ปล่อยต่องวดรถพี่น้องบ่มีว่าเอาเลขเด่นไปก่อน จับคู่เอาไปก่อน2คู่บ่มีว่าเด้อพี่น้องคลิป จับให้เต็มชุดเลยคือ6คู่6หางบนล่างนี่ เอาไปเต็มชุดเลย แล้วก็คิดบ่มีว่า รอโค้งสุดท้าย เอา ต่องวดนี่เอาไปก่อนเลขวิ่งเลขเด่นบ่มีว่าได้อพี่น้องเด้อ จับให้เต็มชุดเลย 1เอา16สิงหา68เลข8ไหม มาเบิ่งเลขวิน0 1 5 6 7บทล่างได้พี่น้องได้บทล่างแล้วก็บ่ได้ปักหลักความเลข แล้วเลขวิ่นก็มานำกันได้0กับ1นี่ล่ะพี่น้องเนี่ย เน้นที่1เด้อพี่น้องเด้อ เน้นที่1 0กับ1นี่เฮ็ดจังได๋ก็ต้องมีไม้เห็นพี่น้องสายวิ่งสายแล่น จดไว้เด้อ กันลืมเพราะว่ามันต่องวดเวลายังหลาย จังไดก็มีไม้เห็นแท้ๆ0กับ1นี่15 16 17 05ถ้าพี่น้องมามากก็ตัดได้เด้อ เพราะวันออกตะวันออกเลขมันออก50เด้ อันนี้สิบ่ตัดเด้อพี่น้องเลข6คู่หนึ่ง50น่ะ05น่ะ สิบ่ตัด เพราะว่าจับตามสูตร07ส่วนจับคู่โอ้ยส่วน3ตัวแล้วพี่น้องเขียนมาเขียนให้2คู่8 1 5 8 1 7ถ้าพี่น้องมัก16ก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องบ่มักจับคู่เฮาก็หามาใส่0กับ1ได้ พี่น้องก็จะเริ่มล่ะบัดคามันมามันออกแล้วพี่น้องวันแม่12หรือว่า21นี่ เอา2มาใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ วันแม่2112นี่ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เน้น15 17ส่วนนั้นเป็นตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวร่อง นี่แหละตัวเน้น เรียกว่าอะไรปักหลักเด้อพี่น้องบนล่างไปกลับ บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ สื่อของโน อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอ16สิงหา2568เนี่ยเลขวิ่งเนี่ย0กับ1แล้วก็5 6 7ให้วิ่ง0กับ1เน้นที่1 15 16 17 05 06 07เน้น1หากับ17เลข3ตัวเนี่ย815 817อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอา ถ้ามักถ้าชอบก็ ถ้าลอตเตอรี่มากก็คือหากันนะเนาะพี่น้องเนาะ ขอย้ำเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายแลนนี่1กับ0เฮ็ดจังได๋ก็ต้องมีไม้เห็นล่ะ เอาโชคหมานกัน16สิงหา2568เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม